อ่าสวัสดีเจอกันอีกคลิปครับจากด่านปิดมาเป็นเดือน ตอนนี้ก็เข้าสวน วันนี้เข้าสวนเสียนุอืม เสียเห็นอย่างกินละหำ
ลาบไก่เอาพี่
บ่ อ๋อจอดเป็นเดือนครับนี่ วันนี้มาสวนมาสวนบ้านสวนครับเนี่ย
ถุงปากก็ลาใช่เลยรับเพื่อนเลย
อ้าวบัดนี้คุณคุณก็เราเดินมาอย่างนั้น แม่ แม่น้องสาวบัวประกันนั่งบ่
ยืนอยู่นี่พนักงานขับรถทุกคนนะครับเนี่ยว่างจอดมาเดือนกว่า เริ่มเข้าป่ากันแล้วครับ
อยู่บนไหนละ
ทีมงานพ่อบ้านใจกล้า
ช่วงนี้หลายปวดอยู่บนไหนละ ปลาละ
ไม่เอาตัวนั้นมา เออแล้วก็ใส่
สวดสวด
ของอันนี้มันต้องโหด เอาของที่ไหนเอามา
นี่กินแล้วเนี่ย โอ้
มัน
ลาบไก่ต้มไก่ตามสูตร
มันหมดทุกอย่าง
บรรยากาศสวนเสียนุ <laughs> YouTube
ตุ๊กเตียดว
นี่ครับ อยู่แต่ในเมืองกันอันนี้คือสวนทั้งสวนทั้งนาครับนี่ เอามาป่าลึกกันแต่ทางก็พอเอาหัวลากเข้ามาได้ เข้ามาได้แต่หัวครับ
มาจอย เอามาเลย เมาแล้วมันจะตกคลองเด้อ เมาแล้วตกเตียงตกเตียงมือลง
ค่อยแห้งหัวเลยนี่
บรรยากาศบ้านสวนครับ หลังจากไม่มีการมีงานทำก็ มาหา กินหาอยู่ในสวน นี่คอกวัว วัวน่าจะปล่อยไปทางอื่นนะครับ <laughs>
อหย่างวะ ตามหาน้ำละบาดนี้ จอดรับแท้งานนี่
ล่าไม่ก็ศูนย์ศูนย์นี่ว่ามันเป็นศูนย์เลยอ่อนอีกวันศูนย์เลย เป็นศูนย์เลยอ่ะเอารถหนีจากล่างเลย กล้าเว้ย
นี่ลาบไก่ลาบเหนือลาบอีสานเนี่ย
ลาบอีสานน่ะเนาะ
ห่วย ลาบอีสานมันคือมันลาบอยู่เชียงรายเลยเนี่ย
เขากับคนเชียงไฮ้แต่แล้วลาบ
สูตร
สูตรใหม่
สูตรไม่มินพะนะ
อาวันเฮ้ย เขาไปซื้อของป่ะ โน่
อันนี้
คาออนนี่บ่นี่
โอ้โห นี่ถือแก้วอย่างเดียวเลยคนนี้
โน่หาเห็นคาออนบ่
พ่อเลี้ยง ถึงเที่ยวแล้ว
คาออนนี่บ่
อย่าสั่นอย่าสั่น
บอส เฮ้ยเฮ้ยเป็นคนคามาคนอยู่เห็นคาวะ หาลูกสาว
วันนี้มาบ้านสวนเซียโน วันนี้มี ลาบไก่ครับลาบไก่
ลาบไก่ เค เอฟ
ไก่ เค เอฟ เค เอฟ ซี ป่ะ
ลาบไก่ซอยตันนี่ครับ
อืม
เอาไปข้างใน
โอ้ยผมเสียวหางว่าบะนาวมา ต้มก็เสิร์ฟดีนะ
บ่ว่า
นี่
แง่ไปเราสองขวด กันได้พ่อชั่วโมงอยู่บ้าน
บาง
มาแล้ว
ปรุงเลย
บ่เหมิดถึงเดียวมันบาง
ขวดเจ้าบาทวะ
ยังกับยังนี่
นี่แหละ
พ่อขวดไงวะว่าขวด
ว่า ขวดน้อยบอกขวดนี่บอก
เอ้า ต้องบันบอกโก
ขวดซ้ำมันขวดน้ำเนี่ย
อ๋อ
ขวดได้บาทห้าบาท
บ้านซึ่งมันบงทุกสา
ฮะ
กับข้าวบ้านๆครับ
ไอมอนนะ เปื่อยเปื่อย
ตั้งนี่หาชิปนะ ว่า เราเทียนน่ะ เราเทียนนี่นะ
ยอดมะละกอ
ห้าสิบบาททั้งน้อยสักห้าบาท
ทำให้เนื้อเปื่อยจริงเปล่าไม่รู้
เนื้อหัวสักห้าบาทนะ เทียนกี่สักห้าบาทแพ้กว่า แค่เอาเลยวะ
ห้ามเตะนะห้ามเตะนะ
เอาไปแล้วไม่ตามแล้วไปดับไฟเดือด
มันห่อน
กระทะไหม ลากว่าไม่ได้ทั้งนี้
กระทะไม่ไหน
ยัง
ลากทั้งนี้
หลับใจนี่
ไหนโคกไหนเอาไม่ใช่โคกพี่ เมาบ่ตอนเขาหลับนะ เมาเลยเหรอ
มาบอกนะ ตอนหลับอ่ะ
เดี๋ยวนะเกี่ยวหน้าวันเกี่ยวหน้าให้เราทำดีเลย
ตับตับ จะนำอ่ะ
ดีดีเกี่ยวหน้าไม่ดีเนี่ย
ยังนี่
ใส่
ในกบเลย
ลาบไก่อีสานงานเสร็จเรียบร้อยครับ
โอ้ยถ่ายลงติ๊กต็อกนี้หน่อยพอคุย
ซีดบันบันเตลิดนะนะแต่ถึงว่ากำบ้านเตลิด มันแค่นี้เลยติดเซ่ทั้งหัวเว้ย แบบไปแบบนึง
มาเด้อพี่น้องที่เข้าน้ำกัน
อ้าว เด็ก ไม่พี่คนหรอบอก
ลืม
ไม่มือตาเหรอ
ไม่เมินตา แล้ว อีพ่อ
นั่นแหละ
ไม่เมินตาเออ
อ่า
เออ
ตลาดใช่งูเดียวนะ
เออ
ไอ้ยานี่
กันนั่งย้ำย้ำอยู่แท้
ไปยังไงบ่ ฮะ ปล่อยไปปล่อยบ่
เนี่ย ครับเอาเอาเอาไปอยู่
ได้
เอามันมีปลาบูตัวนึงไงมันเนี่ย
ฮะ
จีหอยจีหอย
ไปเดี๋ยวให้อยู่เลย
โอ้ยเขียวเบิดพะนะ เงินไหล
โบอะไรไปโบ
เออสมัครปล่อย
บ่โบ
แดงเลย
นี่ที่ออกมาดิ
ว่าอีนี่แล้วมันบ่ทันออกอยู่นี่
นี่เตรียมแล้วนี่
โอ้
แล้วเตรียมมานี่ น่าจะมักยังไง อีหูเตือน งามดี
จักกะหัวจักกะ
โบยูโบมตาบ่ โบ โบจ้ะ นี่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  ไปโบเร็ว โบดู
อ่า
แล้วแต่ละก็แล้วติ่มไม่เลย
โอ้
โอ้ยปีหน้ามันที่ออกเลย
มันละปีใหม่แล้วมันละ
เออ นี่ได้กินน้องงัวพี่เอ็มปีใหม่อยู่เลยนี่
ปีใหม่มันบอกคือเยอะ
นี่ไม่ได้กินดอก ช่วงอะไรแบบนี้ โบโบวะ